สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปาจะลองใช้วิดีโอเอฟเฟกต์ดูนะ แว่นตาแบบนี้ ก็ต้องการอยู่นะ ดีเหมือนกันนะ เอามาใส่ไว้ไปข้างนอก ไปเดินที่ผู้คนพลุกพล่าน ใส่แมสไปด้วย แล้วก็ใส่แว่นตานี้ปิด เก๋ดี ปะพับผ้า มาแล้ว พับผ้า อีกส่วนหนึ่งเป็นที่นอนนะ อยู่ในเครื่องอบ มันบ่แห้ง พอมันบ่แห้งแล้วปาก็บ่สามารถไปปูที่นอนได้ มันก็ต้องรอไปก่อน ที่จริงว่าจะไปนอนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปกินทอร์เทียชิป กินแครอทนะคะ เสียงน้องหมาเนี่ยนะคะ การมีเสียงรบกวน เขาจะเฮ็ดแบบ มันจะเป็นแบบ เขาจะโฟกัสไปตรงเสียงนะคะ มันเป็นธรรมดาการทำคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปกิน คลิปทุกอย่างอะ หูเฮาลางเทื่อมันบ่สามารถโฟกัสไปตรงที่เฮาเว้าได้นะคะ เฮาอาจจะได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้ มันจะแป้งไป ได้ยินเสียงเครื่องบิน มันก็จะตามเครื่องบิน ได้ยินเสียงหมา ก็จะตามหมานะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ที่แบบว่าคอนเทนต์เรื่องการทำคลิป ปัญหาของการทำคลิปในบางส่วนนะคะ แล้วก็ที่ปากำลังเว้าอยู่นี่ เป็นการเว้าเสียงที่แบบบ่เต็มเสียง แต่ที่จริงจะใช้ไมค์ก็ได้นะ ใช้ไมค์ก็ได้ แต่ว่ามันก็บ่ได้ใช้ <laughs> มันหาไมค์บ่เห็นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าการเว้าประมาณนี้ คิดว่าหลายคนจะได้ยินอยู่นะคะ อาจจะบ่ชัดปานใด แล้วปาเป็นคนเว้าลางคำก็บ่ชัดเนาะค่ะ การที่เฮาเฮ็ดคลิปอยู่ในบ้าน แล้วก็ร่วมกับคนที่เฮาอยู่ร่วมกันนะคะ มันก็จะ ถ้าบ้านหลังใหญ่หลังกว้าง มันก็จะทำคลิปได้โดยที่เสียงเฮาบ่ไปรบกวนคนอื่นนะ แต่ตอนปาเว้าตอนนี้ อาจจะได้ยินถึงชั้นสองนะ บางบ้านมีประตูมีอะไรปิดห้องหับ ปิดเสียงได้นะ แต่บ้านปาบ่แม่นนะคะ แล้วก็พื้นที่มันบ่กว้างมาก พอที่จะแบบว่าห่างกันนะคะ มันจะมีห้องกระจิกกระจอก ห้องนอนสามห้องอยู่ในชั้นเดียวกัน ถ้าถึงแม้ปิดประตูก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อยากอยู่ในจุดห้องนอนเนาะค่ะเนาะ แล้วล็อกประตูไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเสียงรบกวนรอบข้างนะคะ สำหรับคนที่จะเฮ็ดคลิปนะคะ ผู้คนที่อยู่ในครอบครัวสามารถเป็นส่วนหนึ่งในคลิปได้ ถ้าเขาต้องการนะคะ แต่ถ้าเขาบ่ต้องการ เฮาจะต้องระวังในการที่แบบว่ามีผู้คนมาอยู่ในกล้องเฮาเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเตรียมว่าต้องตัดตรงนี้ออก ต้องเอาตรงนี้ออก เพราะว่ามันก็อาจเกิดความบ่พอใจได้สำหรับคนที่แบบว่าเขาบ่ต้องการที่จะอยู่ในคลิปเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็ต้องแบบว่าต้องเบิ่งเวลาว่าเฮาและคนในบ้านสะดวกบ่มาแบบว่าบ่มาในกล้อง หรือว่าเฮาสามารถเฮ็ดตรงที่เฮาบ่ต้องตัดต่อได้ หรือว่าเลี่ยงการตัดต่อได้ แต่ว่าสำหรับตัวปาบ่มีปัญหาในการที่จะตัดต่อค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในความชอบนะคะ เป็นการตัดต่อนี่เป็นการใช้เวลาว่างนะคะที่เฮามี ซึ่งปาค่อนข้างมีเวลาว่างในการตัดต่อคลิป 2 ชั่วโมงบางทีนะ ลางเทื่อคลิปหนึ่งอะตัดต่อไปแล้ว แล้วเฮาไปกดอิหยังสักอย่างนี่ค่ะ มันหายไป ทั้งที่เฮาเรียบเรียงตัดต่อเรียบร้อยแล้ว พลังงานเฮาเมื่อย เฮาบ่สามารถเฮ็ดต่อได้ แบบถ้ามันหายไปแล้ว เฮาเมื่อยเนาะค่ะเนาะ เฮาคิดว่า เอ้า เฮานั่งเฮ็ดมาตั้งโดน เฮาแบบนั่งท่าพิง นอนพิงโซฟานู่นนั่นนี่ หรือว่านั่งแบบหลังขดหลังงอในการตัดต่อคลิป แล้วมันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะแบบว่านอยๆ นิดนึง แล้วเฮาก็ต้องรอเวลาเนาะค่ะ รอเวลาเพื่อที่จะให้เฮาแบบเย็นลง <laughs> นั่นแหละค่ะ ถึงจะได้มาทำการตัดต่อนั่นอีกเป็นรอบที่สอง ถ้าคลิปมันบังเอิญหาย มันมีสาเหตุบางอย่างเนาะค่ะ ที่ว่าอาจจะบ่รู้ว่าระบบมัน ลางเทื่อระบบแอปพลิเคชันเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ เฮาก็ต้องเตรียมพร้อมว่าคนที่จะมาเข้าคลิปเฮา เฮาก็ต้องแบบว่าใช้เวลาในการตัดต่อ หรือว่าเฮาอาจจะเว้าอิหยังไปแล้ว แล้วทีนี้มีคนมา เฮาก็ต้องแบบ เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คืออันที่สองเนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดคลิป แล้วก็ ที่มีผลต่อการทำคลิปนะคะ อันที่สามก็จะประมาณว่า อารมณ์ความรู้สึกที่จะส่งออก ที่ความพร้อมที่จะเป็นคลิปคลิปหนึ่ง ลางคนก็สิใช้คำว่าบิวอารมณ์นะคะ ปาก็ใช้คำนั้นได้คือกัน มันต้องมีความที่แบบว่า ถ้าในใจเราไม่พร้อม หรือว่าในใจเราไม่ดี กำลังซึมเศร้า ไม่ใช่ซึมเศร้า <laughs> ไม่ใช่ซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้านะ แต่ว่าซึมเศร้าที่แบบว่า กำลังมีเรื่องอะไรที่แบบจุกจิกในหัว หรือว่าปวดหัวมา อาจจะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ตอนเช้ากับใครหรืออะไร รับพลังมาไม่ดี หรือว่าเห็นข่าวอะไรมาไม่ดีนะคะเนาะ มันก็จะมีพลังตรงนั้นที่มาอยู่ในหัวเฮา เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดคลิปได้โดยที่อาการปกติเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ปาก็บ่เลือกที่จะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาสมองต้องปลอดโปร่งในการที่จะแบบว่า สายตาเนาะค่ะเนาะ มันจะสื่อได้ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าลางคลิปก็สิมีอยู่ที่แบบว่า สายตาแบบ หรือว่าความคิดอาจจะบ่โล่งบ่โปร่ง อาจจะเป็นที่การนอนบ่พอ หรือว่าการอารมณ์ที่แบบว่าบ่ 100% เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าด้วยความที่อยากทำคลิปก็อยากทำเนาะค่ะเนาะ อยากเอาไว้แบบทักทายหรือว่า เฮาว่าเป็นคนที่แบบว่ามักเฮ็ดอาหารเนาะค่ะเนาะ ก็ โอ๊ย อาหารแนวนี้เป็นตาแซ่บเนาะ อาหารแนวนี้เป็นตาแนะนำ เป็นตาชวนคนที่ติดตามกัน แล้วก็มักในการทำอาหารของปาเนาะ <laughs> มาเห็นมาเบิ่งนำนะคะ อันที่สี่ก็อากาศ อากาศนี่ก็จะเอามาเกี่ยวกับอารมณ์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ อากาศบ่เป็นใจ เกี่ยวกับอารมณ์การทำคลิป หรือว่าต้องบิวต้องหยังในข้อเดียวกันเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ กะข้อหนึ่งเป็นข้อที่สี่นะคะ ย่อยๆ หรือว่าหลักๆ อ่ะ เอิ้นว่าหลักๆ เลยแล้วกัน การมีคนเข้ามาในคลิปร่วมด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าเราไปข้างนอก หรือว่าเราถ่ายในวิวธรรมชาติ หรือว่าในเมืองเนาะเนาะ มันก็จะมีแบบคนเข้ามาในคลิปในเฟรมเฮา ปาคิดว่าเฮาต้องเลี่ยง ถ้าเลี่ยงได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลนะคะ อันนี้ในมุมของปาเนาะ แม้แต่เพื่อนฝูงคนสนิท ญาติพี่น้องอิหยังซี้เนาะ เราต้องถามความสมัครใจนำ แต่ว่าถ้าลางคนก็สิบ่ถือหรอกค่ะ แต่ว่าความคิดที่แบบคิดแทนคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ในมุมหนึ่งมันก็จะมี เพราะว่ามันก็สามารถเกิดได้เนาะค่ะ เพื่อนสนิทวันหนึ่งอาจจะไม่สนิทเนาะค่ะเนาะ สมมุตินะคะ แฟนวันนี้อาจจะไม่ใช่แฟนในวันหน้า <laughs> แต่ลูก ลูกนี่ก็คือลูกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาก็จะวัยหนึ่งเขาอาจจะชอบ เขาจะโอเคกับการทำวิดีโอหรือถ่ายรูปจากกล้องของเรา แล้วก็ในการแชร์ออกไปสื่อ แต่ว่าเมื่ออายุหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไปแล้ว ความคิดเขาก็จะเปลี่ยน แล้วมันอาจจะเฮ็ดให้เกิดปัญหาได้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนหรือว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบใจในภาพลักษณ์ที่ออกไป ในหุ่นที่ออกไป หรือว่าวันนี้ดีๆ กันอยู่ วันหน้า นั่นแหละค่ะ เรื่องที่แบบ ข้อนี้อะค่ะ ข้อที่ว่ามื้อนี้เป็นหมู่กันอยู่ มื้อหน้าอาจบ่ได้เป็นหมู่กันแล้วนะคะเนาะ ถ้าไปอยู่ในคลิปกันมันอาจจะมีปัญหานะคะเนาะ อันนี้เป็นมุมของปาเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นมุมแบบมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่อยากบอกถึงการทำคลิปนะคะเนาะ เป็นหนึ่งคอนเทนต์ อีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ เลยค่ะ สำคัญ เพราะว่าสำคัญที่สุดเลย คนที่เฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะค่ะ จั่งปานี่ ปาบ่ได้ใช้เวลาที่แบบของครอบครัวนะคะ ที่แบบว่าไปเบียด ไปแย่งเวลาของครอบครัวนะคะ ตอนนี้ปาอยู่คนเดียว 2-3 ชั่วโมง ตั้งแต่กินข้าวเสร็จเนาะค่ะเนาะ ดีที่เรามีนั่นนี่ให้ทำ มีคอนเทนต์ให้มาคุยกับเพื่อนเนาะค่ะเนาะ คนติดตามกัน ก็อาจจะฟังเพลินๆ เนาะค่ะ สำหรับลางคนเนาะค่ะ แต่ปาเป็นคนจากพื้นฐานเลย เว้าบ่ค่อยเก่งนะคะ การทำช่องเนาะค่ะ มันก็แต่ละคนก็จะมีเหตุผลของเจ้าของนะคะ ปาก็เป็นคนที่แบบว่า คนหนึ่งที่แบบว่า ถ้าคนติดตามกันก็จะรู้นะคะ ว่าปาเคยเว้าไปอยู่ว่าการเฮ็ดอาหารของปา ปาอยากแชร์ อยากให้เพื่อนๆ หรือว่าผู้ที่เฮ็ดอาหารบ่เป็น ได้เห็น ได้รู้ ได้ลองเฮ็ดอาหารที่ปาแบบก็กินคือกันเนาะค่ะ แล้วมันแซ่บ แล้วทีนี้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่า มีสองสามข้อนะคะ ที่ได้เปิดช่องนะคะ แล้วทีนี้คนอยู่ในบ้านนี่ ปาจะบ่ใช้เวลาของเขาที่แบบว่า เขาจะสามารถเข้ามาคุยกับปาได้ทุกเมื่อเนาะค่ะ แต่ปาบ่เอาเวลาส่วนตัวของปาไปหักเวลาของเขา ปาคุยอยู่นี่ เขาสามารถย่างมาแล้วมาบอกกับปาได้ เพียงแค่ปาต้องหยุดเว้าวิดีโอ <laughs> นะคะ มันจะสำหรับบางคนนี่ หรือว่าลางเทื่อเฮากำลังเว้าอยู่ เฮาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ขอให้เว้าก่อนได้บ่ เดี๋ยวมันจะลืม หรือว่าถ้ามันวางไปแล้ว มันอาจจะบ่ได้อารมณ์ที่อยากจะเว้า อาจจะเมื่อย อาจจะคร้านเนาะค่ะเนาะ มันจะมาปะติดปะต่อปาได้ แต่ปาจะแยกความรู้สึกตรงนั้น เขาสามารถเข้ามาเว้ากับปาได้ทุกเมื่อ ปาตัดต่อวิดีโออยู่นี่บ่เสร็จจักเทื่อ เพราะว่าเดี๋ยวตัดต่อไป เดี๋ยวก็มีเอิ้น เดี๋ยวก็มีเอิ้นเนาะค่ะเนาะ บางทีอาจจะเป็นการที่อาจจะเป็นการแบบว่าเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานบ่จบบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนั้นปาบ่ได้ซีเรียสว่าปาต้องลงเวลานั้นเวลานี้เนาะค่ะ สำหรับวิดีโอของปา ปาเฮ็ดยามปาสบายอีหลี เฮ็ดยามสะดวก ตัดต่อยามมีเวลาเนาะค่ะเนาะ คือคนที่เฮ็ดวิดีโอนะคะ ที่คือจั่งปานี่ มันจะใช้เวลาค่อนข้างหลาย เตรียมของหนึ่ง ถ้าจั่งของปาเนาะค่ะ ช่องของปา เตรียมของหนึ่ง การมานั่งอัดวิดีโอ การเก็บของ <laughs> บ่ต้องนับก็ได้ เพราะว่าเฮาก็กินปกติเนาะค่ะ กินปกติ เก็บล้างปกติ แต่การตัดต่อเนี่ยเนาะ มันก็จะใช้เวลายาวนานกว่าเตรียมของหรือนั่งกินเนาะค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราไม่โสด <laughs> ถ้าเรามีครอบครัว หรือเรามีแฟนอยู่กันสองคน อาจจะไม่เป็นการแฟร์ ถ้าสมมติว่าเราไปใช้เวลาตรงนั้นเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นปาคิดว่า ปาเข้าใจความรู้สึกของคนเฮ็ดคลิปหลายๆ คนเลยค่ะ ว่าถ้ามีแฟนเนี่ย จะยากนิดนึงสำหรับการที่แบบว่าแฟน ถ้าสมมติว่าแฟนเขาไม่ใช่ทำงาน หรือว่าทำช่องนะคะ เขาจะไม่เข้าใจ เขาจะไม่รู้ มันจะยากที่เขาจะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้เวลากับตรงนี้เยอะ ลางคนทำเงินก็แม่นอยู่ แต่ว่าการให้เวลากับแฟน ให้เวลากับคนฮักก็จำเป็นมากๆเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็น ปาคิดว่าเป็นหนึ่งเหตุผลหลักๆเลย ที่เราต้องคำนึงถึงนะคะ ช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถแบบเปิดโลก ทำความรู้จักกับเพื่อนแม่นอยู่ แต่ว่าคนในชีวิตจริงเรานี่ มันจะบ่แฟร์ที่เราจะกีดกันเขาออกจากเรา ความห่างเหินในการที่เราแบบขอเวลาเด้อ ฉันขอปิดประตูเด้อ ฉันขอบ่คุยกับพวกเธอเป็นเวลา 1 ชั่วโมงเด้อ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันจะสร้างความแบบว่าบ่ดีต่อใจสำหรับเขาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาอยู่ในคลิปนำ ร่วมด้วยในการทำคลิปตัดต่อ อันนั้น เขาอาจจะโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขามาคุย เข้าหาเราบ่ได้ตอนที่เราทำงานของเราอยู่ การเป็นยูทูบเบอร์สิงเราอยู่เนาะค่ะเนาะ เขาเข้าหาเราบ่ได้จั่งซี้ ถูกกีดกันจั่งซี้ เขาอาจจะรู้สึกบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นลางคนก็สิว่า ไปเลือกโลกยูทูบของเธอซะ มันก็จะบ่แฟร์เนาะค่ะเนาะ มันจะบ่ดี เพราะว่าเรื่องครอบครัวกับเรื่องในโซเชียลเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเป็นพาร์ทที่คนละพาร์ทที่แบบว่ามีความสำคัญกับเรา เพราะว่าเราทำตรงนี้ แต่ว่าใช่ว่าคนอื่นเขาจะคิดว่ามันสำคัญมาก เขาอาจจะคิดว่าตรงนี้สำคัญกว่าเขาเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่กัน ถ้าเป็นแฟนกันนะคะ อาจจะถึงขั้นต้องมีปัญหาเนาะค่ะเนาะ เพราะเขาไม่เข้าใจจุดนี้ หรือว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์นำกัน อาจจะดีกว่า หรือว่าอาจจะดี ใช่แล้วอาจจะดีกว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่เสมอไปเนาะค่ะ บางทีความต้องการหรือว่า <laughs> บ่รู้นะ ความมักความชอบอาจจะบ่ตรงกัน แต่ว่าน่าชื่นชมค่ะ สำหรับคนที่สามารถเฮ็ดกับครอบครัวได้ ที่แบบไปด้วยกันได้ดี เป็นบัดดี้ เป็นคู่ที่เข้ากันดี แล้วก็ทำคลิปร่วมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สองหัวซอยกันสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็คิดไอเดีย แต่ว่าไอเดียส่วนมากก็อาจจะมาจากคนดูนะคะ ให้ ให้ไอเดียมา อันนั้นก็เป็นแนวทางที่ดีค่ะ สำหรับคนที่เฮ็ดช่องเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ปาเว้าได้จักข้อ แต่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ มื้อนี้ปาเป็นคลิปที่เว้ายาวแล้วก็ค่อนข้างเป็นสาระกับปาเนาะค่ะ ปกติปาจะลืม <laughs> มีหยังกระดุกกระดิกแน่นี่ จะหลงการโฟกัสเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเนาะ จั่งใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปารอผ้าปลาแห้ง